สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม Line Ranger ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดตามล่าหาตัว Brown ตัวใหม่กันนะฮะก็เกม กว่าจะเข้าได้มีปัญหามากเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวเอ้ยเรนเจอร์หายเกียร์หายนะฮะผมเจอเหมือนกันนะแล้วก็ไปดู ทางแฟนเพจนะฮะก็คือเข้าเกมไม่ได้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะเอาโหมดใหม่เข้ามาหรือว่าคนเข้าเกมเยอะนะครับเกมก็เลยแบบหน่วงๆทำอะไรเกิดบั๊กงงไปหมดเลยนะก็พอดีผมอัดคลิปไว้แล้วพอดีลืมกดอัดนะ แล้วเปิดไป5ตั๋วแรกเนี่ยผมได้นักแสดงงิ้วมาแล้วนะครับแต่ไม่ได้ตัว Brown ไอเนี่ย ไอตัว Brown ไอ้นั่นนะฮะ Brown เด็กฝึกหัด Brown มืดนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับผมมีตั๋วอยู่160ใบใน ID หลักของเรานะฮะจะได้ไหม Brown มืดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ตู้เพิ่มโอกาสมาแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมต่างๆโหมดใหม่นะครับแพ็กเกจ หรือว่าจะเป็น อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งเพราะว่า เซิร์ฟมันหมุนมากนะครับมันหมุนจริงๆมันแบบจะกว่าจะเข้านู่นเข้านี่ได้มันแบบเนี่ยมันหมุนแบบเนี้ยผมเลยแบบค่อนข้างหงุดหงิดก็เลยเดี๋ยวไว้รอให้เซิร์ฟเสถียรค่อยมาทำละกันแต่ตอนเนี้ยเรามาเปิดกาชากันก่อนใน ID หลักเพื่อตามล่าตัว Brown ตัวใหม่นะฮะ Brown ช้าง โอ้โหมาไหมเนี่ย Brown ช้างนะฮะก็เดี๋ยว rate น่าจะประมาณ1กว่าๆเนาะ rate ตู้โอ้โห หมุนอะไรขนาดนี้นะฮะ rate เนี่ย 1.50 นะครับสำหรับ Brown มืดตัวนี้นะครับก็ได้มาก็อยากปั้นมากเลยนะฮะแต่มันจะออกหรือเปล่าเนี่ยประเด็น <laughs> เอามา มีนักแสดงงิ้วด้วยนะครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้โหแซลลี่ดิลเลอร์ฮะ ตั๋ว100กว่าใบนี่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคือดองมาจาก รอบของเดือนที่แล้วนะฮะพอดีเปิดได้ตัวไลออสกลับมาซิลได้ไวเนาะก็เลย มีตั๋ว100กว่าใบมาถึงเดือนนี้นะครับได้เก็บไว้นะเฮ้ยอะไรเนี่ยฮัลโหล หมุนอะไรขนาดนี้ <laughs> โอ้โหนักเวทจิ๋วนะฮะ มาไหม Brown มืดนะฮะ160ใบจะได้ปะเนี่ย มา โอ้โหฮิเมะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออีก3รอบแล้วกันนะ <laughs> ออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะฮะ พอดีผมเข้าค้างไว้นานไง บางทีเลทมันหาย ได้ไหม โอ้โหโตขึ้นครับมาลุย ปึ๊บโอ้เล่นนะมาเดี๋ยวขอออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะฮะคือ อยากได้จริงๆนะครับจะได้ ปั้นทำคลิปรีวิวสำหรับตัว Brown ตัวนี้นะฮะ อ่ะมา อ่ะโอเคนะครับพอดีเมื่อกี้เช็คว่าได้อัดคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ได้อัดคลิปอีก <laughs> คือเซิร์ฟเนี่ยหมุนมันว่าเล่นเลยนะอันนี้เป็นตัวงิ้วนะ อันนี้เข้าเกมมางิ้วล่างธรรมดาเดี๋ยวมาดูกันว่า ไอตัว Brown เด็กฝึกหัดจะออกไหม เพราะว่าผมได้ตัวนี้มาแล้วไงเปิด5ใบแรกออกมาเลยผมทำไมไม่ออกมาเป็น Brown เด็กฝึกหัดวะ <laughs> เอามา คือได้อ่านจากความสามารถอ่านจาก skill อะไรพวกเนี้ยโอ้โห meta แน่นอนผมว่าตำนานยังไงก็เปิดหา <laughs> ผมเชื่องั้นเลย น่ะโอ้ผมไม่น่าออกเข้าใหม่เลยวะ <laughs> ออกเข้าใหม่แล้วเข้าไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เอานี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาเป็นตัว Brown ตัวนี้เลยนี่ โอ้โหเท่อยู่นะ ทำไปเล่นไปนี่ เหมือนแบบเป็นคล้ายๆยันออกมาเมื่อกี้แล้วก็ตาสีฟ้าใช่ไหม อ่ะมาฮะลุยครับ กว่าจะเข้าได้นะโอ้โห หมุนนานเหลือเกิน โอ้ยนะเดี๋ยวเรารีบเปิดกาชากันดีกว่า จะได้เอามาปั้นเล่นนะฮะอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะสำหรับตัว Brown ช้างนะฮะ จะออกหรือเปล่าเนี่ยเหลือ100ใบแล้ว โอ้โห มาหน่อยดิฮัลโหล โอกาส 1.50 น่ะออกมาหน่อยได้ปะ โอ้โหนาวิกโยธินมูลฮะ นักแสดงงิ้วอีกแล้ว วงการเกมผมไม่ได้อยากได้นักแสดงงิ้วผมอยากได้ Brown ช้าง ขอได้ไหมครับ Brown ช้างอ่ะ อยากได้ Brown ช้างครับไม่เอานักแสดงงิ้ว ขอเถอะนะ มา โอ้ Brown โต๊ะ7ดาวอุลตร้าฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง นะฮะ Brown มืดมาอยากได้ Brown มืด โอ้นักโต้คลื่นนะ หมุนอีกแล้วนะฮะโอ้โห เขาว่าหมุนนี่อาจจะออกตัวดีนะ <laughs> แกะนะ หมุนนึกว่าจะออกตัวดีนะไม่ดีครับผมนะมา58ใบนะฮะประมาณอีก10กว่าตัวนะดูดิว่าจะออกไหมสำหรับตัว Brown ช้าง คีย์บอร์ดฮะต่อครับ มา ปึ๊บโอ้โหเจสสิก้าแม่ชีมาทำไมเก่าแล้วไม่เอา นะ มา โอ้โหรถเข็นเด็กน้อยฮะ ต่อเลย ปั๊บโอ้โหนักบูไซมอน ลุย เรือเป็ด ยังไงล่ะเฮ้ยโอ้โหมืดอ่ะ จอนี้มืดไปเลย ดิวเลอร์อีกแล้ว4รอบสุดท้ายนะฮะสำหรับคลิปนี้ไอดีหลัก ได้ไหมเนี่ย โอ้โหฟองสบู่อ่ะ3รอบสุดท้ายฮะ ได้หรือเปล่าเนี่ย Brown มืดตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ Brown ยมนะ3รอบสุดท้ายกับตั๋วกาชาที่เหลือ นะ มาหน่อย โอ้โห ปลาหัวขโมยฮะ อ่ะคือมันอาจจะบักๆนะครับตั๋วเดี๋ยวมันไม่ลดเดี๋ยวมันลดนะฮะก็งงเหมือนกัน นะ มาผมยังมีความหวังอยู่ว่าจะได้ โอ้โหอลิสฮะน่าจะ5ตัวสุดท้ายละ มา5ตัวสุดท้าย ได้งิ้วมา2ตัวไม่อยากได้งิ้วเลยมาทำไม เอามา ออกมาหน่อย บาวช้างโอ้โห บราวนักสะสมนะฮะอ่ะ ก็ เดี๋ยว ผมยังไม่ยอมแพ้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกนะเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ อ่ะ มาลุยกันต่อนะฮะ ก็อดใจไม่ไหวนะฮะจัดบี้มาอีก 2,100 นะฮะก็คือ1กล่องการันตี นะ ใน ID หลักนะครับพอดี Ruby นะครับอยู่ในระบบของ iOS นะครับก็เลยต้อง อัดใน iPad นะฮะแล้วมัน ไม่ค่อยมีความสะดวกในการเปิดกล้องเท่าไหร่นะครับก็เลยอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะแต่ก็เดี๋ยวจะมาพากย์ให้ฟังแล้วกัน <laughs> นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า 2,100 Ruby เนี่ยผมจะได้ตัว Brown มืดตัวใหม่มาครอบครองไหมนะฮะอ่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะรอบแรกนะฮะมายังไง300 Ruby แรก Brown มืดนะฮะหรือว่า Brown ช้างของเรานะฮะก็แอบไปส่องๆมาแล้วนะว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับ มีความถึกแล้วก็ มีความโหดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยคือเซิร์ฟหมุนจัดเลยนะ ใจเนี่ยอยากเปิดจริงๆนะแต่เซิร์ฟก็หมุนเหลือเกินนะฮะหมุนจริงๆกว่าจะได้เปิดนะฮะก็เลยต้องรีบเปิดกันหน่อยนะ อ่ะ ยิมนาสติกกาแฟซีฟแล้วก็โยชินนะ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะลุยกันต่อนะครับ มีแต่อะไรก็ไม่รู้มา ลุยครับ มายังไงล่ะนักเวทครับผม โอเค เกลือครับเรียบร้อย 2 รอบผ่านไปรอบที่3นะครับมา ต้องได้มั่งเหรอวะ 2,100 นะ1กล่องการันตี เชื่ออย่างนั้นน่ะ ได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บไม่มา เหลืออีก4รอบนะฮะ 1,200 รูบี้ จะได้ไหมเนี่ยบาวมืด มิโกะสาว โทนี่ อะไรก็ไม่รู้ อีก3รอบสุดท้ายนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะยังไง ยังไง โอ้ไม่มาครับ เกินจัด เกินจริงฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่มาเลยนะโอ้โห มาหน่อยดิ โอ้ไม่มาเลยครับผมนะ อะไรครับเนี่ย ถามจริงๆอ่ะ300 รูบี้สุดท้ายนะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะหมุนนะครับเซิร์ฟ โอ้โหไม่ไหวจริงนะครับเซิร์ฟหมุนจัด นะ คนน่าจะถล่มเปิดกันอยู่ หมุนไม่ไหวนะครับหมุนนานเหลือเกิน ได้ไหมเนี่ย เอ้ย ถามจริง นะฮะโอ้โห ใจก็อยากเปิดเซิร์ฟก็หมุนจริงๆนะเนี่ยคือมันบั๊กนะครับตอนแรกผมมี300ออกมาเหลือ600 B นะครับแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรครับพอมันเปิดอะมันก็หายมันเองนะเดี๋ยวตั๋วบั๊กมั่งเดี๋ยวบี้บั๊กมั่งนะครับแต่มันก็หักอะไรของมันปกตินะ อย่าไปซีเรียสนะครับสำหรับคนที่งงๆว่าเฮ้ยทำไมตั๋วไม่ลดทำไมตั๋วลดมากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้นะก็ มันเป็นเรื่องบั๊กเนี่ยแหละที่เราเปิดแล้วมันขึ้นแสดงผลช้านะฮะ ได้ไหมเนี่ย โอ้โฮ 20 นะ Brown ตัวใหม่ ไม่เห็นเลยนะ อันนี้ก็คือครบ1กล่องการันตีแล้วนะฮะ <chuckles> มาไหมเนี่ย ครบ1กล่องการันตีแล้วนะ มาไหม มาครับ กล่องการันตีกระโดด7ที ได้ไหม มา ได้หรือเปล่า มาครับ ลุ้นกัน ถ้าได้มาคือจบพร้อมปั้นนะฮะ พร้อมปั้นเล่นเลยได้มานะฮะ ขอแคปรูปไว้หน่อยนะ ไว้ทำปก <chuckles> ปึ๊บ โอ้โห นักแสดงงิ้ว เฮ้ย นะฮะ คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ฟีลมากกว่านี้นะ ถ้าเป็นตอนอัด สดๆนะฮะ อัดสดๆ ถ้าผมพากย์อะผมเสียงเศร้ากว่านี้ <chuckles> คือแบบ กล่องการันตีได้งิ้วนะฮะ แล้วผมเปิดงิ้วได้มา2ตัวแล้ว งิ้วนี่มาเต็มไปหมดเต็มระบบ <chuckles> งิ้วเต็มไปหมดเลยนะ ทีมผมนะ ก็เรียกได้ว่า อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าได้งิ้วมากี่ตัวแล้วนะตอนนี้นะ เยอะไปหมดแล้วนะฮะ ได้แต่งิ้วไอ้ตัว Brown ไม่ออกเลยนะ วงการเกม LINE Rangers นะ เอามา นี่ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ มี3ตัว โอ้โห ตาย ตาย งิ้วมาเต็มเลยนะฮะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไม่ถอดใจนะครับ เดี๋ยวตามล่ากันต่อในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ